สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเหรียญพระแก้วมรกตอนุสรณ์ครบรอบ สามสิบ ปีธนาคารศรีนครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ที่มีทั้งหลวงปู่ดูหลวงปู่โตหลวงพ่อแพรหลวงพ่อดูหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อสุด หลวงพ่อคูณนะฮะและอีกหลายๆเกจิในยุคนั้นปลุกเสกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวเหรียญไปพร้อมๆกันนะครับเพิ่มเติมนะครับเมื่อ อี พี ก่อนผมถ่ายสั้นๆเป็นนิดนึงแล้วนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะลองเทียบคือเท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ผมมีนะครับ สี่เหรียญเนี่ยเขาจะน่าจะบล็อกเดียวกันนะครับก็มีจุดแตกจุดอะไรต่างๆนะเหมือนกันแต่เหรียญเนี้ย จะรู้สึกว่าเรียบตึงแล้วก็รอยแตกจะน้อยกว่าเหรียญอื่นนะครับแต่รอยตัดขอบด้านข้างอะไรเนี่ยก็ยังดู เหมือนเหมือนกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากสี่เหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆมาเริ่มจากดูขอบก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปเลยนะฮะ ผมสังเกตว่าประมาณหกนาฬิกานะครับของแต่ละเหรียญเนี่ย ก็จะแบบ มีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับถ้าเราหัน หัน หันส่องจากด้าน ด้านนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรามาตรงนี้นะ นะครับ มันจะเป็นรอยตัดแบบหยาบๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับเห็นไหม เป็นรอยตัดหยาบๆนะ ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับแล้วก็หักครึ่งนะ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะเป็นหยาบๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่านี่จุดที่หนึ่งนะที่ผมสังเกตเห็นนะ จากความเหมือนของเหรียญอ่าแล้วก็ ตรงห่วงเนี่ยเขาจะกลมๆนะครับเนี่ยนะ ออกกลมๆเลยนะ ถือว่าเป็นห่วงสวยและห่วงกลมๆนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะ ที่สังเกตเห็นนะครับก็คือ ความเหมือนของแต่ละเหรียญนะครับก็คือ จาก สามสี่ จุดนะครับเพื่อนๆเริ่มจากจุดแรกที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือตัวเห็นไหมครับ ตรงเส้นแตกตรงหอหีบลงมาลากจนมาถึงขอบนะฮะ นะครับ เนี่ยนะหนึ่งจุดที่ผมสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็ ตรงด้านบนมอม้าเห็นไหมครับมีขีดขึ้นไป นั่นนะครับหนึ่งขีดนะ เห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนิ้วเท้าขององค์พระเห็นไหมจะมีอารมณ์เหมือนเป็นเล็บนะครับเนี่ยนะ อ่าแล้วก็ผิวด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับเพื่อนตรงนี้นะ เห็นไหม พื้นเหรียญจะมีเส้นเนี่ยนะครับ นะขีดขีดขีด วิ่งแบบเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับวิ่งไปหลายๆเส้นนะ อ่าเราขึ้นไปตรงข้างเศียรเนี่ยนะครับตรง พระมงกุฎเนี่ยนะ เห็นไหมครับจะมีจุดตรงกลางแว่นนะครับ จุดเล็กๆนะฮะเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะ ต่อพุทธผมสังเกตนะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ชัดเลยนะ อ่าแล้วก็ลงมาตรง หัวเข่าตรงนี้นะครับ หาเหลี่ยมก่อนนะครับ เนี่ยนะครับจะมีเส้นทะแยงขึ้นไปจากตรงมุมหัวเข่านะครับ หนึ่งเส้นบางๆคมๆนะครับเนี่ยอยู่นะครับ สี่ห้าจุดเนี่ย สี่เหรียญเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่พอมีเหรียญนี้เหรียญหนึ่งนะครับ เขาจะแตกต่างนะ เห็นไหมฮะ ตรงหอหีบเขาไม่มีเส้นแตกลงมานะครับ ตรงมอมาก็ไม่มีเส้นวิ่งขึ้นไปเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองเอามาสองเหรียญมาเทียบกันอย่างนี้น่าจะเห็นชัด อ่าเนี่ยนะครับหอหีบเห็นไหม อันนี้หอหีบนะครับ ไม่มีนะ มอม้าของตัวนี้เห็นไหมครับมีเส้น ขึ้นไป อ่ามอม้าของเหรียญนี้เห็นไหมครับไม่มีนะ พื้นนะครับพื้นตรงนี้อ่า เหรียญนี้ เห็นไหมครับ พื้นเรียบตึงไม่มีเส้นเลยนะครับ แต่ของเหรียญนี้เห็นไหมครับมีเส้น เดี๋ยวนะครับ นี่มีเส้นเยอะเลยเห็นไหมครับ นะเม็ดจุดไข่ปลาตรง ข้างมงกุฎนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่มีนะเห็นไหมฮะ แต่หน้าตาเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นสองบล็อกนะที่ผมเห็นนะ อันนี้ก็จะมีเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนที่มีเยอะแล้วกันนะครับสี่เหรียญเนี่ยจะเหมือนเหมือนกัน เดี๋ยวลองเทียบให้ดูกับเหรียญนี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เส้นแตกตรงหอหีบตรงมอม้าเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ยนะครับ ก็ดูเหรียญนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีนะ เนี่ยนะครับจุดข้างตรงนั้นก็มี พื้นเห็นไหมมีเส้นเหมือนกันนะครับ นะฮะ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน เนี่ยนะครับเส้นด้านข้างนะ นี่มาดูตรงนี้ง่ายสุดนะครับเห็นไหมหอหีบมอม้า ชัดเลยนะครับ อ่าทีนี้จบด้วยการดูด้านข้างพร้อมๆกันนะครับ ทุกเหรียญละกันนะสี่เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อนนะครับอยากจะถ่ายสักแปดนาทีนะครับจะได้ลงอัปโหลดได้นะ นี่นะครับ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวลองเอาเหรียญที่บล็อกไม่เหมือนมาเสียบใส่นะครับเข้าไปนะ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เห็นไหมฮะก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยสองเหรียญเนี่ย เนี่ยมีความหยาบๆเหมือนกันนะฮะตัดหักครึ่งเหมือนกันนะเห็นไหมครับ แต่เนี้ยหยาบชัดเลยนะ อันนี้คือองค์สวยนะเนี่ยฮะเนี่ยแบบเนี่ยอีกสองด้านด้านข้างนี้ก็เห็นไหมครับ ผมว่าอันเนี้ยน่าจดจำนะชัดมากนะ โอเคครับวันนี้ ก็ลากันเป็นด้วยเหรียญพระแก้วมรกตนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ของธนาคารศรีนคร สามสิบ ปีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ